ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้จบแค่เรื่องของการยักยอกขายปลานะคะ ต่อเนื่องกันการแจ้งถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของแอมไซยาไนด์นะคะผู้ต้องหาของการวางยาไซยาไนด์เหยื่อหลายรายนะคะ ก็เตรียมสรุปสำนวนคดีภายในสัปดาห์หน้าแล้ว หลังจากที่มีการหาหลักฐานกันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็ไปพบหลักฐานเส้นทางการเงินเชื่อมโยงคนใกล้ชิดของแอมด้วย ที่ทำให้เชื่อว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการฆาตกรรมเหยื่อค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าจากที่ตั้งเป้าจะสรุปคดีให้เสร็จในสัปดาห์นี้ก็ต้องเลื่อนไปสัปดาห์หน้า เพราะว่าเพิ่งได้รับหลักฐานใหม่ค่ะ เป็นเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปยังบุคคลใกล้ชิดกับแอมหนึ่งคน ซึ่งน่าจะมีส่วนรู้เห็นในการฆาตกรรมเหยื่อรายต่างๆ เพราะพบการโอนเงินเข้าบัญชีทุกครั้งหลังมีผู้เสียชีวิต และเชื่อว่าหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอ และจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้โดยคาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง สี่ถึงห้า คดีจากทั้งหมด สิบห้า คดี และจะเป็นหลักฐานที่ทำให้สำนวนส่งอัยการมีความสมบูรณ์มากที่สุด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าจะส่งสำนวนทันฝากขังแอมในผลัดที่สี่ และยังเหลือเวลาให้อัยการพิจารณาสำนวนคดีอีกสามผลัด ส่วนทนายพัฒน์อดีตทนายความของแอมยังไม่มีข้อหาเพิ่ม ทั้งนี้ไม่ได้กังวลอะไรเพราะแค่คดีเดียวก็มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตเว้นเสียแต่ว่าผู้ต้องหาจะรับสารภาพในชั้นศาลก็จะเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งคดีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคดีประวัติศาสตร์นะคะ และเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง หากแอมไม่ถูกจับก็คาดว่าอาจจะมีเหยื่อรายอื่นๆเสียชีวิตอีกก็เป็นได้นะคะ